ฮัลโหลทุกๆคน วันนี้จะมาทำวันนี้จะ มาทำวิดีโอเกี่ยวกับ การ สอบ แบบการแบบการเตรียมตัวก่อนสอบ TOEFL แบบภาพรวมก่อน ก็คือเวลาเราจะสอบ TOEFL อย่าง คือเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเราอ่ะจะสอบไปทำไม คะแนนที่เราจะเอาไปใช้ก็คือวัตถุประสงค์ของการสอบเราคืออะไร มีจุดมุ่งหมาย ก็ยิ่งจะทำให้เราตั้งใจอ่านหนังสือมากขึ้น ว่า ก็ค่าสอบมันก็แพงอะเนาะ ก็ ก็เออให้มีจุดมุ่งหมาย พอมีจุดมุ่งหมายปุ๊บก็ไปตรวจสอบข้อมูลว่าต้องการคะแนน ขั้นต่ำเท่าไหร่ ไปดูข้อมูลบางที่ก็อาจจะ เช็คดีๆนะ คือบางที่อาจจะไม่รับ TOEFL เลย อาจจะใช้แค่ ไอ เอล ที เอส อาจจะใช้อย่างอื่นด้วย จะได้แบบ จัดการแบ่งจัดสรรเวลา พอรู้อย่างนี้แล้วปุ๊บก็ลงมือทำการสมัครสมัคร ออนไลน์ เวลาเลือกสถานที่สอบก็เลือกดีๆ อ่าน ที่เขารีวิวในพันทิปก็มีเยอะ ก็ไปอ่านดีๆ เพราะเคยอ่านในกระทู้พันทิปบางที่ก็บอกว่า สถานที่สอบนี้มัน ไม่ปิดเสียงนะ หูฟังไม่ดี คอมมันแหลก คอมมันช้า คอมมันเก่า แต่สำหรับเรา เราสอบต่างจังหวัด เราก็เลยไม่ค่อยมีตัวเลือก สักเท่าไหร่ ไม่ไม่มีตัวเลือกเลย เพราะก็ไม่ได้อยากเสียตังค์ไปกรุงเทพอีกไง ก็เลยเออเลือกที่จะสอบต่างจังหวัดดีกว่า ถึงก็แล้วแต่โชค ตอนนั้นก็ไม่มีใครรีวิว ก็แล้วแต่โชค ก็โชคดีไป พอสมัครสอบเสร็จอะไรหมดเรียบร้อยก็เริ่มวางแผนการ เตรียมตัวการอ่านหนังสือ มันอาจจะยากหน่อยสำหรับคนที่ต้องเริ่มจากศูนย์ทุกอย่าง ไม่ได้แม้กระทั่งแกรมมา ไม่ได้แม้กระทั่งไวยากรณ์ ก็คงจะยากสักนิดนึง เพราะว่าส่วนมากคนที่จะสอบ TOEFL อ่ะเขาก็น่าจะมี พื้นฐานสักสักเล็กน้อยอยู่บ้าง พื้นฐานแกรมมา พื้นฐานไวยากรณ์ พื้นฐานการพูด เวลาเวลามีใครมาถามส่วนมากถามว่า TOEFL ยากไหม ก็จะบอกว่าไม่ยากถ้า สะสม มา สะสมทักษะมาเรื่อยๆ คือทุกอย่างมันต้องการฝึกฝน มันต้องไม่ใช่ว่าแบบ ดีดนิ้วเข้ามาในสมองเลย หรือว่าอ่านข้ามคืนแล้วมันจะได้ มันเหมือนเล่นดนตรี ต้องมีการฝึก คืออยู่ๆ ทฤษฎีจะเก่งแค่ไหน แต่ถ้าไม่เคยใช้มันก็ทำไม่ได้อะ เออ นั่นแหละ ฉะนั้นก็ต้องเริ่มวางแผนดีๆ ทำตัวให้คลั่งภาษาอังกฤษ ต้องฟังเพลงภาษาอังกฤษ ดูหนังภาษาอังกฤษ กรอกเข้าหูทุกวันก่อนนอนก็ฟัง ฟังวิทยุ ฟัง ภาษาอังกฤษตลอดเวลา ให้มันแบบทำตัวคลั่ง ใครจะมาว่าเราก็ช่าง ข้อสอบเราเราทำ เราทำคนเดียว คะแนนของเรา ก่อนเราจะอ่านหนังสืออะไรทุกอย่าง ให้ตั้งเป้าก่อนว่าเราต้องการคะแนนเท่าไหร่จากทั้งหมดนี้ มีสี่ part แต่ละ part สามสิบคะแนน ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนน ให้เราคิดว่าเออ part นี้อยากได้สักยี่สิบห้านะ บางที่เขากำหนดว่าต้องได้ reading อย่างน้อยเท่านี้ ต้องได้ writing อย่างน้อยเท่านี้ ก็ให้เช็คดีๆว่าแต่ละที่มีข้อกำหนดยังไงบ้าง ก็ตั้งเป้าฝันให้ไกลแล้วก็ให้มันเป็นไปได้ด้วย ก็คืออย่างแบบยี่สิบห้าอย่างเงี้ยยี่สิบอย่างเงี้ย ให้ตั้งเป้าไว้ก่อน แล้วก็ให้ ให้หาข้อสอบแบบฉบับเต็มมาลองทำสี่ชั่วโมง สี่กว่าชั่วโมง มาลองทำดู จะได้รู้ว่า part ไหนที่เราอ่อนที่สุด ประสบการณ์ส่วนตัวถ้ารู้ว่าอันไหนถนัดคือจะฝึกอันนั้นก่อน ด้วยเวลาที่น้อย เพราะมันรู้แล้วว่ามันแบบเออค่อนข้างจะได้สมมติสมมติโอเคกับ listening แล้วคะแนน listening เยอะแล้ว ตอนทำแบบฝึกหัดก็จะสแกนอ่านวิธีการทำข้อสอบ หน้าตาข้อสอบ แล้วก็ลองทำแบบฝึกแบบฝึกก็จบไปเร็ว มันจะใช้เวลาเร็ว อย่าง writing อย่างอื่นอ่ะมันจะใช้เวลานาน ก็เลยจะทำอันที่ง่ายก่อนอันนี้แล้วแต่คนจริงๆ พอลองทำแบบฝึกหัดแบบ practice test สักรอบนึงแล้ว กลับมาดูข้อสอบเป็นภาพรวมว่าแต่ละ part จะมีกี่มีกี่ข้อ มีคำถามย่อยกี่ข้อ มีความเป็นไปได้ที่จะมี choice หน้าตาแบบไหนบ้าง อาจจะเป็น A B C D อาจจะเป็นตัวเลือก multiple choice อาจจะเป็นให้เรียงลำดับ หรืออาจจะเป็นจับคู่อะไรเงี้ย ก็ให้ให้ทำตัวให้คุ้นกับความเป็นไปได้ของ choice คำตอบ พอเราเห็นหน้าตาแบบเนี้ย เราก็จะรู้ทันทีเลยว่ามันต้องการให้เราทำแบบนี้ ฉะนั้นสิ่งที่จะแนะนำต่อไปก็คือไปซื้อหนังสือ ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรทั้งสิ้น แต่นี่คือหนังสือที่เราใช้ตอนเราสอบ TOEFL Official Guide to TOEFL จะมีเขียนว่าเป็น อี ที ซี ไม่ใช่ไม่ใช่ E อี ที เอส ซึ่งเป็นหน่วยงานจัดสอบเขาทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา ก็คืออย่างน้อยมันก็อุ่นใจเนาะว่าแบบ เออเขาเขาทำเขาทำหนังสือเนี่ยมันก็ต้องมีความตรงสักนิดนึงแหละ หนังสือมันไม่ใช่หนังสือที่สอน grammar นะ มันเป็นหนังสือที่แค่บอกว่า part เนี่ย คุณจะเจอกับหน้าตาข้อสอบแบบไหนได้บ้าง แล้วถ้าเจอคำถามแบบเนี้ยเขาต้องการให้คุณทำอะไร writing ก็เหมือนกัน reading มันก็จะบอกว่าถ้าถ้าอยากได้คะแนนยี่สิบแบบยี่สิบ part นั้นเขาจะเขาจะมองหาสิ่งนี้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 ไปหามาซะ ก็อยากให้ทุกคนสู้ๆนะคะ บาย.